สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน วันนี้ก็ออเดอร์เข้ารัวๆจ้า เข้าอีกแล้วเด้อจ้า ขอบคุณ FC ผู้ที่เพิ่นอุดหนุนเอาไปแจกโรงเรียนเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้100แก้วพี่น้อง วันนี้100แก้วจ้ากะหน้าไปอาบน้ำเตรียมไปยายเลย คนก็ตื่นมาเห็ดน้ำเห็ดในเนาะ มาเบิ่งกันว่ามีน้ำหยังแหน่เนาะที่อ้นเห็ดไป นี่ ชาเขียว นมสด ทุเรียน สตรอเบอรี่ แล้วก็แตง แคนตาลูป เด้อพี่น้องเด้อ หาโถนี่คือว่ามันได้อยู่50ถึง60แก้วเด้อพี่น้องเด้อหาโถนี่ มันได้อยู่50ถึง60แก้ว ที่เหลือนะอ้นจะใส่เป็นน้ำอัดลม จะซื้ออันน้ำอัดลมอยู่ห้านแม่เฒ่าน้อยนี่แหละพี่น้องแม่เฒ่าน้อยเราซื้อน้ำอัดลมมาขาย ก็ซื้อน้ำแม่เฒ่าน้อยต่อแล้วก็ไปแจกให้อันน้องๆทางโรงเรียน เด็กๆทางโรงเรียนได้กินกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นอุดหนุนมาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้านี่ได้อยู่อัน นี่แหละแต่ว่าอ้นสิถือแก้วไป100แก้ว คือจบใน100แก้วนะเด้อ เป็นอะไรพี่น้องเป็นตะกินบ่ เพราะว่าเฮาให้เด็กน้อยเนาะก็เลยมื้อนี้บ่มีกะเพนมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกะเพนมเพราะว่าย่านอันบ่ทันเด็กน้อยแล้วเพราะว่ามันสวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเฮ็ดแต่ของเด็กๆเนาะกะเพนมผู้ใหญ่ก็กินนำเด็กน้อยนี่แหละพี่น้อง <laughs> ครูทางโรงเรียนมื้อนี้สิไปส่งทางโรงเรียนอันบ้านเกิดอ้นเด้อพี่น้องเด้อบ้านแม่มอนพู้นแหละพี่น้องอ้นก็มากินข้าวคือเก่าพี่น้องกินข้าวแม่มอนเรากินไปแล้วล่ะ กินของแม่มอนแม่มอนเป็นคนตำมันถั่วเมื่อยได้แต่ว่าก็ดีใจพี่น้อง ดีใจที่ว่าได้เห็ดแบบนี้หั้นนะได้เห็ดน้ำเฮาก็ได้ขายได้กำไรตรงนี้นำแล้วก็ได้ไปแจกน้องๆผู้ที่เพิ่นแล้วก็คนยากจนเนาะผู้เขาที่บ่มีเงินซื้อได้กินมันก็เป็นสิ่งที่แบบดีใจนะพี่น้องดีใจน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนาะ ถ้าได้ขายหลายๆแนวนี้มันก็เห็นกำไรดีอยู่พี่น้องนะ มื้อหนึ่งกัน ได้ 50-60 แก้ว มันก็ดีเนาะพี่น้อง มื้อละพันนะเนาะพี่น้อง ที่เฉลี่ยซื้อของมา ได้กำไรอยู่ 300 300-400 เนี่ย 300 น้อง เพราะว่าทุกอย่างของมันแพงเด้พี่น้อง หมดเป็นนมข้นคาร์เนชั่นบ่ หรือว่านมข้นจืด นมข้นหวานเนาะ ทบครึ่ง ทบครึ่งเบิด จากที่ราคาแต่ก่อน 20 บาท แต่กระโดดเข้ามา 40 แบบนี้ เมื่อวานนี่ หลังจากไปย้ายน้ำแล้วก็เก็บฮ้าน น้ำแข็งก็พอดีเบิด เฮียก็มานอนแรกๆ อยู่เฮือนพี่น้อง บ่มีเวลาไปเบิ่งไผซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิหยุดมื้อหนึ่งเนาะ ขอหยุดมื้อหนึ่ง ไปเวียกเฮือนเวียกซาน ค่ะ พักแพนอนพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอพักบ้าง ว่าสิเอาน้องเมฆไปฝากอยู่โรงเรียนน้ำเผิ้ง นำเอื้อยเพิ่น ฝากเด็กน้อยเด็กเล็กหั้นนะพี่น้อง อุ่นบ่มีเวลาเบิ่งแบบ เวลาอุ่นขายน้ำส่งน้ำส่งหยังแหละ แนมเบิ่งลูกนำ ยันมันก็ติดถนนแหน่นะพี่น้อง ย่านอันตราย ฟังเบิ่งก่อน สิเอาไปก็คือยังคิดฮอดอยู่ คือว่าน้อยโพด เพิ่นหับเลี้ยง เปลี่ยนแพมเพิร์สเมี้ยนทุกอย่างแหละ อาบน้ำทาแป้ง 4 โมงอะไปเอา เดือนละ800 เด็กเล็กนะเดือนละ800นี่ กินข้าวแล้วแล้วก็ไปย้ายเลยพี่น้องเอ้ย กะหน้าเพิ่นก็กินแล้วพี่น้องเพิ่นปั้นแล้วเพิ่นก็ไปอาบน้ำแล้ว แซ่บแต่ไข่ปิ้งเขาใส่พริกไทยหลายแต่ก็อัดเต็มหน่วยนะ มื้อนี้สิไปย้ายบ้านเจ้าของ บ้านเกิด มันนาธาตุ ที่เรืออ้นสิเอาน้ำอัดลมมาเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเป๊ปซี่เอาไปจัก สองลังปลายเนาะ ให้มันครบ100แก้วนะ ตามกำหนดของเงิน FC เนาะ ไปกับนางสาวน้อยคือเก่า อ้นกับปั้นให้เพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อปั้นให้เพิ่น ให้เพิ่นอันนี้ เพราะว่าเพิ่นไปนำเนาะจักน้ำเสาะน้ำแข็ง รถกับรถเพิ่นน่ะนะ ให้เพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ FC ว่าขายของตัวเองผัด มีแต่แม่เฒ่าน้อยไปซอยเดี๋ยวสิว่าให้ เพิ่นกับปั้นให้เพิ่นอยู่ ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ คันหลายแนวนี้อ้นก็ปันให้เด้อพี่น้องเด้อ ปันให้คนละครึ่งเลย ของเราเราก็ซื้อแก้วซื้อน้ำแข็ง หมวดน้ำอัดลมเด้อพี่น้อง ของแม่เฒ่าน้อย ของอ้นและน้ำพวกนี้ ของแม่เฒ่าน้อยแหละ น้ำอัดลมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นปันให้ 20 50 ให้เราลงทุนตัวนั้น เพราะว่าค้างขายเครื่องย่อยของเรา เบิดมื้อก็บ่ค่อยมีคนมาซื้อจังซี่น่ะ บ่เทินว่าเฮาเฮ็ดนำกันแล้ว อ้นก็มาขายเครื่องหน้าฮ้านลาว ก็ซอยๆแบ่งปันกันเนาะ ลาวก็ซอยอ้น อ้นก็ซอยลาว แล้วก็มันก็เป็นอิหยังที่มันดีนะพี่น้อง เฮ็ดร่วมกันเนาะ มันก็สะดวก เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ค่อยปานใด พาหนะก็บ่มี ถึงมีพาหนะก็อ้นไปกับกาหน้า กาหน้าก็แบบมันบ่คือผู้หญิงเฮาไปนำกัน หาผู้หญิงสองคนเลย ข้อยก็เฮ็ดพุบพับพุบพับพุบพับนะ กาหน้าก็สิได้จับกล้องแหละพี่น้องเอ้ย ขับรถไปให้ <laughs> ผัวก็ดีแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือเก่า กินนำหลังแม่มอนกันเนาะพี่น้องเนาะ กินพออิ่มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณ FC ที่อุดหนุนเด้อจ้าเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆ ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปลอดภัยเด้อจ้า รอบหน้าก็อุดหนุนใหม่เด้อ สิไปหาเลาะไปโรงเรียนผู้ที่เพิ่นบ่ค่อยมีเนาะ โรงเรียนแบบเด็กๆน้อยๆหั้นนะ บ๊ายบาย